นี่แล้วก็คันนี้จะเป็นคันที่2นะครับที่จะถูกปล่อยในวันนี้อันนี้พี่ต่ายก็ขออนุญาตนะวนให้ดูข้างๆแบบหล่อๆหนึ่งรอบนะครับตามธรรมเนียมของเราหลังจากที่ดูเจ้าตัว LDA กันไปแล้วแต่ว่าขอแก้ข่าวนิดนึงนะครับคันนี้จะเป็นของพี่พิชิตนั่นเองบอกว่าพี่ต่ายไปเจออุปกรณ์ทำความสะอาดซึ่งของเซลล์แต่ละคนเขาจะมีของเขาเป็นส่วนตัวเราจะรู้เลยว่าของใครเป็นของใครคันนี้ดูเผินๆนะครับเฮ้ยมันใช่เหมือนของเซลล์หนึ่งที่เราไปถ่ายเมื่อกี้ไหมนะครับคันที่จอดอยู่ฝั่งนู้นเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 LDA หรือบอกว่าของพี่พิชิตไม่ใช่นะครับอันนี้จริงมันเป็นเจ้าตัวเกรด S ปลอมตัวมานั่นเองเราดูได้จากตรงไหนไฟหน้าของมันนี่เองนะครับโอ้โหแกปลอมตัวได้แนบเนียนมากเลยถ้าไม่ติดที่ไฟหน้ากับกระจังหน้านี่โอ้ LDA จะชัดคันนี้มันเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S ราคา 610,000 บาทนั่นเองที่พี่พิชิตจะปล่อยในวันนี้นะครับมาพร้อมกับสีขาวไซบีเรียนเจ้าตัวเกรด S นะครับมันจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าเจ้าตัวไฟตาเพชรนั่นเองซึ่งหลายๆท่านนะครับก็ไปแปลงของเจ้าตัว LDA ใส่ก็ได้เช่นกันแต่ว่าเพิ่มเงินนะแต่หรือว่าเราจะสามารถบวกเข้าไปในอุปกรณ์ตกแต่งก็ได้นะบวกราคาเพิ่มแล้วก็ผ่อนไปก็ได้นะบางท่านก็ทำแบบนี้นะไฟตัดหมอกนะครับไม่มีมาให้ไม่เป็นไรมันสามารถใส่เพิ่มได้ตัวไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างนั่นเองหน้าตาของเจ้าตัวเกรด S มันก็จะเป็นแบบนี้เรียกได้ว่าหล่อดุดันจริงๆเลยแล้วทีนี้ลักษณะสไตล์การแต่งของมันนะครับดูได้นานดูได้ไม่เบื่อเลยหลายๆท่านเห็นโอ้โห เอ้ยตัวเตี้ยมันใส่บันไดข้างได้ไหมน้องต่ายคุณต่ายพี่ต่ายแล้วแต่จะเรียกหัวร้านกันแล้วแต่จะเรียกไปเห็นไหมอันนี้พี่ต่ายให้ดูความสูงจากพื้นนะครับก็ยังเหลือๆอยู่นั่นเองสรุปมันใส่ได้แล้วก็ไม่ได้ทำให้ความเตี้ยของตัวรถมันเตี้ยเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดมันก็ใกล้เคียงตัวเดิมนั่นแหละนะครับ ระบบความปลอดภัยเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่งนั่นเองแล้วคันนี้ปกตินะมันจะเป็นเจ้าตัวล้อกระทะขนาด 15 นิ้วแต่มันเนียนๆไปเอาเจ้าตัวแม็ก 16 นิ้วลายสปอร์ตของ LDA มาใส่โหไปฉกเข้ามาหน้าตาเฉยเลยนะอันนี้เป็นแม็กขนาด 16 นิ้วตัวนี้ของแท้นะครับของแท้นะดูจากลายดูจากอะไรโอ้โหแล้วเป็นใหม่ๆด้วยโอ้โหลายยางยังไม่หายเลยโอ้โหแกแน่นอนจริงๆเจ้าตัวเกรด S โอ้โหขี้ขโมยยิงเลยนะแกนี่นะตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับเบอร์ยาง265เอ้ยไม่ใช่265 215 70 16 นั่นเองซึ่งเป็นมาตรฐานจากโรงงานน็อตล้อ 6 ตัวนะครับโอ้โหมันเหมือน LDA มากๆเลยการสะเทือนตัวเกรด S มันจะใช้เจ้าตัวคอยสปริงนะครับบันไดข้างตัวนี้สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะนี่โอ้โหแล้วมันเหมือนเจ้าตัว Highlander มากๆเลยนะโอ้โหแกเลียนแบบทั้งตัวเตี้ยตัวสูงเลยโอ้สุดยอดจริงๆแกทำได้ไงวะเนี่ยแล้วทีนี้นะครับตัวกระจกมองข้างของเขามันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถปรับด้วยไฟฟ้าพับด้วยมือนะครับแล้วตัวนี้มันจะมีสติกเกอร์ที่เป็นเจ้าตัว Space Cab ที่เป็นสีเทานั่นเองไฟเลี้ยวจะติดอยู่ด้านข้างนะครับแล้วกุญแจนี่ LDA แกมีฉันเม่นะครับนี่เดี๋ยวจะไปเทียบกันให้ดูมันเป็นกุญแจธรรมดานะครับแต่ว่าตัวนี้ติดรีโมทเพิ่มไปสามารถเพิ่มได้นะครับอุปกรณ์ตกแต่งนะนี่อันนี้ก็จะเป็นตัว ใบปัดน้ำฝน LDA กับตัว S มันใช้เหมือนกันตัวนี้ติดฟิล์มโอมาในโทนมืดนะฟิล์มตัวนี้ติดโอ้โหเรียกได้ว่าซุกกิ๊กได้สบายเลยเฮ้ยมองไปข้างในไม่เห็นเลยมือจับของเขานะครับมันจะเป็นสีดำแล้วก็ติดจานรองมือเปิดเข้าไปนั่นเองโอ้พี่ต่ายชอบมากๆตอนที่มันติดเจ้าตัวบันไดข้างเนี่ยให้ดูนิดหนึ่งแล้วกัน อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราสามารถเพิ่มเข้าไปในยอดจัดแล้วก็ดาวเพียงเริ่มต้นเพียง 5% ใช้เงินไม่กี่หมื่นก็ออกได้แล้วนะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวล้อด้านหลังของเขานี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเบอร์ยางใช้ตัวเดียวกันแล้วก็ตัวนี้ไม่มีโหลดไม่มีทำอะไรทั้งนั้นนะครับนี่มันก็จะใช้เป็นแหนบเดิมแหนบก็คือ5แผ่นแล้วก็วางไว้ใต้เพลานั่นแหละเพราะว่ามันเป็นตัวเตี้ยโอ้โหยางใหม่ๆเนี่ยสุดยอดจริงๆแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวกระบะ liner ติดตั้งให้เรียบร้อยนี่ ทำไมถึงจะรู้ว่าเป็นของพี่ๆเขาก็จะมีคู่ถังอย่างนี้มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะเซลล์ทุกคนจะต้องมีอุปกรณ์ทำความสะอาดรถนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัวไฟเบรกดวงที่3ตัวเกรด S เขาไม่มีไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้แล้วก็ไม่มีกันชนท้ายมาให้นะไม่เหมือนตัว LDA นะก็ถือว่าเป็นความเสียเปรียบของเขา เอาเฮ้ยนะครับไม่ถือว่าเสียเปรียบเอ้ยฉันไม่มีฉันก็ขวนขวายค้นหาเว้ย ฉันหาได้เหมือนกันซึ่งมันสามารถใส่กันชนท้ายซึ่งใส่กันชนท้ายที่เป็นตัวพลาสติก ABS นะอย่างดีนะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นโครเมียมโอ้มันก็ดูเข้ากับตัวรถไปอีกแบบหนึ่งซึ่งแต่ก่อนเราก็ใช้กันชนท้ายแบบนี้นะโอ้โหนี่เข้ากันดีมากๆมีกันชนท้ายเสริมเพิ่มเข้ามาให้นะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆ 610,000 บาทอันนี้ก็คือภายนอกของเจ้าตัวเกรด S ที่มันไปแอบแปลงโฉมมาเดี๋ยวไปดูภายในมันจะมีการทำอะไรเพิ่มไหมมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ไหมไปดูกัน ไปตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 ไม่ใช่ Space Cab Highlander 1.9 Space Cab 1.9 เกรด S โอ้เนาะสับสนเพราะบันไดข้างมันตอนนี้ที่ให้ดูไม่ใช่โชว์นาฬิกานะจะบอกว่ามัน7โมงแล้วเดี๋ยวจะรีบไปทำอย่างอื่นนะครับภายในของเขาเนี่ยก็ประตูแคปนะครับมันเปิดได้กว้าง 90 องศานั่นแหละตามสไตล์ของแคปของเราไม่ว่าตัวเตี้ยตัวสูงก็เปิดได้กว้างหมดเลยนะครับแล้วก็ภายในบริเวณ Space Cab ของเขาก็มีบริเวณที่กว้างมากๆเลยอันนี้สามารถวางสิ่งของได้นะของเล็กๆแบบนี้ก็วางได้ตัวนี้มันจะเป็นหน้าจอเดิมของมันจะเป็นเครื่องเล่น1ดินนะครับสำหรับเจ้าตัว S มีการถอดตัวเดิมออกแสดงว่าเฮ้ยตัวใหม่มันต้องมีมาแน่นอนเลยเดี๋ยวไปดูกันผ้าบุหลังคามันจะเป็นสีเทานะครับในโทนสีเทาไฟส่องสว่างมันจะมีให้ตรงกลางอันเดียวนะครับแต่ว่าก็สว่างทั่วห้องโดยสารนั่นแหละทีนี้เรามาดูแผงประตูด้านข้างกันบ้างแผงประตูด้านข้างของเขาจะมาในโทนสีดำทั้งหมดเลยก็เติมเต็มอารมณ์ที่สปอร์ตมากๆผ้าบุนุ่มเกรดพรีเมียมก็มีมาให้ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรก็มีมาให้ตัวนี้นะครับรุ่น S จะมีการปรับกระจกด้วยไฟฟ้านะครับก็คือตรงนี้ เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยโอ้เรียกได้ว่าคุ้มราคามากๆสำหรับราคาเพียงแค่ 610,000 บาทนะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมทรงสปอร์ตเช่นเดียวกันมีการเดินด้วยด้ายสีเทาตลอดแนวนะครับสำหรับเจ้าตัวเกรด S คันนี้นี่โอ้สุดยอดจริงๆเลยแล้วเราไปดูบริเวณด้านหน้านิดนึงโอ้โห เห็นบางคนเห็นไกลๆแล้วโอ้โหมันมีอะไรเพิ่มมาวะพวงมาลัยนะครับสปอร์ต3ก้านปรับระดับได้4ระดับคอนโซลนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวเกรด S เลยคันนี้นะมันมีการเพิ่มเจ้าตัวหน้าจอพร้อมกับกล้องมองหลังไปโดยหน้าจอของมันเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากถึง9นิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังตัวนี้เป็นจอ Android นะครับเมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเขาเข้าไปเนี่ยคือพูดง่าย ให้เน็ตเขาอะเราให้เน็ตเขาอะเขาสามารถดู YouTube ดูอะไรได้หมดเลยนะสุดยอดจริงๆโอ้โหมีกล้องมองหลังให้ด้วยเป็นตัวนี้หน้าจอ9นิ้วนะครับแล้วก็ตัวแอร์ของเขาเป็นเจ้าตัวแอร์ที่ออกแบบให้มีความหรูหราไม่แพ้รุ่นอื่นและมีฟิลเตอร์มาให้เหมือนกันกระปุกเกียร์โอ้โหมันเหมือนเจ้าตัว LDA เมื่อกี้มากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายชนกันให้ดูนะครับกระปุกเกียร์ออกแบบให้มีความสปอร์ตนะครับมาในโทนสีดำแล้วก็กระปุกเกียร์มีขนาดที่สั้นทำให้เราสามารถเข้าเกียร์ได้แบบง่ายรวดเร็วแม่นยำนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นภายในโดยรวมของเจ้าตัวเกรด S นะครับนี่บางคนมองไกลๆเฮ้ย LDA มันพร้อมจะมาเทียบแล้วเว้ยนี่ทีนี้เราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับว่ามันใช้เครื่องยนต์ตัวไหนแตกต่างรุ่นอื่นไหมเอาจริงๆนะครับเจ้าตัว S เนี่ยมันมีความได้เปรียบรุ่นอื่นตรงที่มันมีเครื่อง 1.9 แล้วก็ 3.0 ให้เลือกนั่นก็แสดงว่าถ้าคุณไม่ชอบใจ 1.9 โอเคมันแรงประหยัดแต่ฉันอยากได้ความจี๊ดจ๊าดมา 190 ตัวนะครับมันก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะที่สำคัญถ้าเป็นเครื่อง 3,000 มันมีเทาแรมโบมาให้เลือกถูกใจหลายๆท่านเลยเอ้าแต่สำหรับคันนี้ฉันก็บอกแต่แรกแล้วไงว่ามันเป็น 1.9 1.9 1.9 1.9 เวลาฝรั่งมาดูรถนะ <laughs> ครับก็จะเป็นขนาด 1,900 ซีซีนะ150 แรงม้ามีเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ตอบสนองให้อัตราการเร่งที่ดีเยี่ยมเลยแล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดถึง 350 นิวตันเมตรเลยทีเดียวเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S สีขาวคันนี้ ก็มีการใส่อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ทีมขายของบุรีรัมย์นอกเมืองหรือว่าติดต่อพี่ต่ายมาก็ได้นะ 085-0172902 เดี๋ยวจะให้ราคาที่ดีที่สุดโอ้พูดเล่นนะครับราคาที่ขายทั่วไปนี่แหละ <laughs> ไม่มีราคาที่ดีที่สุดหรอกเอ้าก็อีกหนึ่งคัน เดี๋ยว ก็หลังจากเสร็จตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะ เอารถไปโชว์นะแต่ว่าก่อนจะไปโชว์เดี๋ยวเรามาเทียบ2คันนี้ดูด้วยก่อนไปว่ามันจะเป็นยังไง ติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวถ่ายรูปกัน